ครับ อยู่นี่อยู่กับผมสวัสดีพัชรมนัสนะครับ เออสวัสดีพัชรมณีรัตน์อีกเช่นเคย อยู่กับผมครับ เออเอ้ยแป๊บ โอเคเคลียร์เสร็จแล้วปุ๊บเข้ามาที่ห้อง เอ๊ะผมขอขอไปเช็คเข้าขอเข้าห้องน้ำก่อนนะแป๊บนึงครับ โอเคกลับมาเข้าเรื่องไร้สาระของเรากันต่อนะครับพี่น้อง ผมได้ยินมาว่าเอ้ยไม่เลยผมไปอ่านมาว่ามันอัปเดตใหม่เว้ยเพิ่มแอนิเมชันในการตายเว้ย ซึ่งมันจริงหรือเปล่าไปดูกันเลยดีกว่าในเอายากสุดเลย ดีกว่า คุณสามารถต้านซอมบี้ได้นานแค่ไหนไม่ดีกว่าเป็นถนนดีไหม คุณต่อต้านซอมบี้ได้นานแค่ไหนว่ากู้ภัยดีไหม อืม เฮ้ยยังไงเดียวเนี่ย ก็เลือกยากกันเนาะ ขอข้ามแป๊บนึงครับเดี๋ยวเสียเวลาไปกาหา เอาละมันเริ่มตายกันเลย เฮ้ยซอมบี้มาแล้วอืมไหลไปจุดไปซะ โอเค คนนี้คุณผู้หญิง ใส่อารมณ์มากครับ อ่าอุ้ยปืนร้อนใช่ไหมก็ช่างมันซิยิงแม่งให้มันแหลกไปจุนไปเลยอืม อยากตายนะใช่ไหมก็เข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาอืมซ้ำด้วย อ๋อเนื้อหามันโคตรรุนแรงเลยแต่ก็ช่างครับเพื่ออรรถรสในการดูแม่งยิงแม่งให้แหลกไปทุก บอกนะครับกลืนน้ำลายก่อน ยิงแม่งให้แหลกไปจุนให้หมดนี่แหละ เข้ามาวิ่งหาเข้ามาหากระสุนนี่มีกระสุนเยอะแยะพวกแกทุกตัวเลย พูดดูเหมือนพระเอกนะแต่จริงแล้วเราเราไม่ได้มาครับแต่ โอ้ยอีกแล้ว เราไม่ได้มาอะไรมากนะแค่มาตายโชว์เฉยๆครับเพื่อจะดูว่าแอนิเมชันเป็นไงแต่ก็อีกนานนะอืมมาเข้ามาหมด เข้ามา เข้ามาเสี่ยงตายกันอืมอืม อุ้ยยิงว่าวยิงว่าวอืม อืม ยิงมาจริงๆมันกระบอกนี้เอาจนมุมได้ไงแต่ช่างมันนะ ไปพ้นไปพ้นลองเปิดกระบอกหนึ่งอืมไปนับ อืมยิงเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเยอะจัดเดี๋ยวสู้ไม่ไหว เออ แอนิเมชันล่ะ เอ้ามันต้องเป็นแอนิเมชันการตายสิ โอ้เอาเด้ง เฮ้ยชีวิตนี้ ทำไมไม่มันเล่นยากเลย มาดูกัน เฮ้ยอ้า นี่ไงครับแอนิเมชันในการตายผมพูดถึง เฮ้ยซอมบี้จะเหมือนซอมบี้จะเยอะเกินจนช่างแอนิเมชันไม่ทำงานแต่ก็ เกมเวลามาพอตัวแล้วเพราะฉะนั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ